หัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่นะครับแล้วก็มีลูกเล็กๆเนี่ยนอกจากลูกจะอุบัติเหตุลื่นล้มแล้วก็หัวกระแทกพื้นก็เลยพาไปโรงพยาบาลอันนี้ก็ดูเหมือนเป็นเรื่องที่แหมคุณพ่อคุณแม่ก็ใจตุ้มๆต่อมๆแล้วนะว่าลูกจะเป็นอะไรหรือเปล่าปรากฏไปถึงโรงพยาบาลต้องเข้าสแกนครับแต่ว่ายาที่พยาบาลเอามาให้กินเนี่ยเพื่อที่จะทำให้น้องซึมๆจะได้เวลาสแกนเนี่ยจะได้มีผลออกมาชัดเจนปรากฏให้กินยาผิดตัวครับคุณผู้ชมน้องเกิดอาการปากซีดคอดำและตอนนี้อยู่ในห้อง
ค่ะ
ICU เลยครับ ย้อนเหตุการณ์กันหน่อยครับคุณผู้ชมครับเริ่มต้นจากเด็กคนนี้อายุแค่ขวบ4เดือนเท่านั้นครับ1ขวบ4เดือนไปลื่นล้มในห้องน้ำแล้วคุณแม่ก็เลยนำตัวไปโรงพยาบาลซึ่งอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการ ยังขออนุญาตปิดชื่อโรงพยาบาลไว้ก่อนนะครับ
ค่ะ
หวังว่าจะให้โรงพยาบาลช่วยเหลือชีวิตลูกแต่ปรากฏว่าโรงพยาบาลส่งลูกไปสแกนสมองที่อีกหนึ่งโรงพยาบาลครับระหว่างเดินทางพยาบาลให้น้องกินยานอนหลับ เพราะว่าจะได้เข้าเครื่องสแกนสมองน้องจะได้ไม่ดิ้นไปดิ้นมาผลมันจะได้ตรงนะครับกินไปพักเดียวเท่านั้นยาที่ว่าจะเป็นยานอนหลับนี้กลายว่าทำให้น้องนั้นอาการปากซีดขาวคอดำเลยฮะแป๊บเดียวเท่านั้นครับ
อือหือ ค่ะ
ก็เลยรีบนำตัวส่งแพทย์โดยด่วนนะครับพบว่ายาที่ให้น้องกินพยาบาลเอามาผิดขวดครับกลายเป็นกรดไตรคลอโรอะเซติกครับ กรดตัวนี้เขาใช้จี้รักษาหูดหงอนไก่
ค่ะ
ทำให้น้องที่กินเข้าไปเนี่ยเข้า ICU เลยนะครับ
โอ้โฮ
ตอนแรกแค่จะสแกนสมองเนี่ยเพราะว่าจะดูว่าผลกระทบจากการที่หัวกระแทกพื้นเป็นอย่างไร
ค่ะ อืม
ปรากฏเอาเข้า ICU เลยครับเพราะกินกรดเข้าไปครับและน้องมีอาการไข้ขึ้นแล้วก็ต้องเพิ่มสายในจมูกก็คือเครื่องช่วยหายใจอ่ะแล้วก็ต้องเจาะคอเพื่อให้สารอาหารผ่านเส้นเลือดดำด้วยแต่ที่น่ากังวลมากที่สุดณตอนนี้เขาบอกว่ากระเพาะอาหารของน้องก็เสี่ยงเพราะว่ามันคือกรดลงไปเสี่ยงว่ากระเพาะจะทะลุด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้โฮแล้วน้องก็ขวบ4เดือนน่ะตัวกระเปี๊ยกเดียวอะค่ะเป็นห่วงน้องสงสารน้องมากนี่หัวอกพ่อแม่นี่โอ้โฮไม่ต้องคิดเลยนะคะว่าจะบอบช้ำแค่ไหนตอนแรกพี่บ๊อบบอกว่าไม่อยากจะเปิดเผยชื่อโรงพยาบาลแต่ว่าล่าสุดค่ะพี่บ๊อบ
โอ้โห ค่ะ
นายแพทย์วันฉัตรชินสุวาเทผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางจากจังหวัดสมุทรปราการ ท่านออกมาชี้แจงค่ะท่านบอกว่าล่าสุดมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงแล้วนะคะประเด็นตัวยาที่ให้เด็กกินโอ้โหผอ.ยอมรับค่ะบอกนี่เป็นยาไตรโคโรอะซิติกจริงก็คือมีฤทธิ์เป็นกรดจริงๆเพราะฉะนั้นยาตัวนี้ไม่ตรงกับตัวยาที่แพทย์สั่งให้เด็ก
เอา
เพราะว่าคุณหมอคงจะไม่สั่งยาตัวนี้ให้เด็กกินเพราะที่พี่บ๊อบเล่าไปเมื่อกี้ว่ายาตัวนี้ใช้ในการจี้รักษาหูดหงอนไก่มันไม่ใช่เรื่องอะไรที่น้องวัยขวบ4เดือนล้มจะไปสแกนสมองแล้วทำให้น้องหลับไม่ใช่เลยเพราะยาที่จะทำให้น้องหลับแพทย์เขาสั่งยาโครอลไฮเดรตเป็นยาช่วยให้หลับใช้กับเด็กอายุ2ขวบขึ้นไป
ใช่
ซึ่งเป็นตัวยาที่มีลักษณะใสๆแต่ประเด็นมันก็คือคล้ายกับยาไตรโคโรอะซิติกนั่นเองค่ะ
อ๋อขวดมันคล้ายๆกันอ่านไม่ดีอ่านฉลากไม่ดีหรืออย่างไรไม่รู้แต่เอายาประเภทกรดเนี่ยมาให้น้องกินก็ตอนนี้ก็ไปสอบสวนกันอยู่นะครับว่ามันเกิดข้อผิดพลาดตรงกระบวนการไหนยังไงในการจัดยาแต่เขาบอกยืนยันว่ายาประเภทใช้ภายนอกมีฤทธิ์เป็นกรดนั้นจะถูกแยกกันนะครับ
ค่ะ
มันไม่ได้ยื้อไม่ได้ขวดวางอยู่ติดกันนะหยิบผิดไม่ใช่นะมันจะอยู่แยกกันอย่างชัดเจนครับกับยาที่ใช้กินยาที่ใช้ภายนอกจะแยกกันและหากพบว่าเจ้าหน้าที่บกพร่องในการหยิบยาผิดเพราะบรรจุภัณฑ์ยามีสีใกล้เคียงกันข้ออ้างแบบนี้ไม่ได้
ค่ะ
คุณหมอผอ.โรงพยาบาลบอกว่าจะลงโทษด้วยการไล่ออกครับลงโทษสูงสุดเลยนะครับเบื้องต้นตอนนี้สั่งพักงานเภสัชกรคนนี้แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องพร้อมกับรอกรรมการตรวจสอบกันอีกครั้งหนึ่งครับส่วนการเยียวยาทางโรงพยาบาลดูแลในเรื่องค่ารักษาอย่างเต็มที่แล้วผอ.ท่านก็บอกว่ารู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆครับ
ค่ะ
เพราะว่ายาทุกตัวเนี่ยเราจะต้องผ่านการพิจารณาของเภสัชกรอยู่แล้ว แต่ทีนี้เนี่ยในประเด็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ยาได้รับการตรวจสอบผ่านเภสัชไหมใช้ลิงก์ที่มี2อันผสมอะไรกี่ซีซีอันนี้ครับเป็นเรื่องที่เรากำลังรวบรวมข้อมูลเสนออยู่ ผมอาจจะยังไม่สามารถตอบได้โดยตรงนะครับ เพราะว่าเราก็กำลังดูอยู่เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึง เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา ถ้ามีความผิดก็จะพิจารณาตามความผิดจริง แล้วก็ตามระเบียบราชการครับ
โทษเป็นยังไงบ้างคะ
อันนี้เราต้องพิสูจน์กันก่อนนะครับ ถ้าสูงสุดก็ถึงขั้นไล่ออก
ขณะที่ด้านครอบครัวของเด็กนะครับคุณแม่เองก็บอกว่าตอนนี้ไม่รู้จะคิดยังไงเลยอ่ะแล้วทางโรงพยาบาลจะรับผิดชอบยังไง
ค่ะ ค่ะ
ในขณะที่ลูกชายตอนนี้วัยขวบเศษเนี่ยอยู่ห้อง ICU จะหายกลับมาเป็นปกติได้หรือเปล่า
สงสารมาก ค่ะ
แล้วอาการที่บอกว่าสมองที่ไปกระแทกตอนล้มหัวฟาดพื้นเนี่ย ยังไม่รู้ยังไม่ได้สแกนเลยอ่ะตอนนี้เอาอาการตัวนี้ ICU ให้รอดซะก่อนนะครับซึ่งทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลก็ยังไม่สามารถให้คำตอบได้อย่างชัดเจนว่าน้องจะกลับมาเป็นปกติได้หรือเปล่าฮะ
ค่ะหลายคนก็พยายามตั้งคำถามนะคะว่าเอ๊ะรู้แหละว่าไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าการลงโทษที่บอกสูงสุดถึงขั้นไล่ออกเนี่ยมันเพียงพอไหมถ้าเกิดน้องคนนี้วันหนึ่งถ้าเขาต้องเสียชีวิตอะ หรือเขาอาจจะไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมเพราะเขาวัยเพียงแค่ขวบเศษเท่านั้นเอง
แล้วทำอย่างไรทำให้เกิดความผิดพลาดและอนาคตจะทำยังไงไม่ให้ผิดพลาดแบบนี้
จะป้องกันนะคะ